แม่ลาวเลือด บทที่ 29 ธนุษออกเดินยังไม่รีบร้อนเช่นเคย ในทันทีที่เท้าถึงพื้นดิน สายตาของเขาก็กวาดไปทั่วทั้งซ้ายขวา บนและล่าง เขาไม่เห็นความผิดปกติใดๆของสิ่งแวดล้อมจนกระทั่งพ้นประตูบ้านและเริ่มเดินไปริมถนนใหญ่แล้ว คณะผู้ติดตามสะกดรอยเขาประกอบด้วยคน3คนอย่างเคย คนหนึ่งเดินอยู่ข้างหน้า อีกคนเดินอยู่ข้างหลัง ส่วนคนที่3เดินอยู่ริมถนนอีกด้านหนึ่ง ชายร่างสูงผิวคล้ำนึกถึงอดีตเมื่อเขาเพิ่งได้รับการอบรมเรื่องการติดตามสะกดรอยเป็นครั้งแรก หลายปีมาแล้ว การใช้ทีมผู้ติดตามสะกดรอย3คน แต่ละคนพร้อมที่จะสับเปลี่ยนตำแหน่งกันได้เมื่อจำเป็น หรือเมื่อถูกผู้ติดตามแสดงท่าทีว่าจะรู้ตัวหรือสงสัย เป็นบทเรียนบทแรกของวิชานั้น ธนุษเดินอย่างไม่รีบร้อน เขาต้องการที่จะให้ชุดปฏิบัติการของลำเภาซึ่งเขาเชื่อว่ากำลังตามชุดผู้ติดตามของ20มาอีกต่อหนึ่ง มีเวลาสังเกตลักษณะท่าทางและรูปพรรณสันฐานของชุด20อย่างใกล้ชิดและละเอียด เพื่อว่าเมื่อเสร็จสิ้นการสะกดรอยติดตามแล้วลำเภาและชุดปฏิบัติการของหล่อนจะได้สามารถติดตามคนทั้งสามไปยังรังของมัน จากที่นั้นธนุษหวังว่าจะนำไปสู่ผู้การสมหมายในที่สุด จริงดังที่ธนุษคาด ห่างออกไปเบื้องหลังในระยะที่พอมองเห็นได้ ชุดปฏิบัติการของลำเภาเริ่มทำงานของตนอย่างเงียบเชียบ แต่ที่ธนุษและลำเภายังไม่รู้คือ หลังลำเภาห่างออกไปอีกระยะหนึ่ง ชุดติดตามสะกดรอยอีกชุดหนึ่งของ20กำลังติดตามชุดปฏิบัติการของนายร้อยตำรวจเอกสาวมาอย่างระมัดระวัง ชุดติดตามชุดนี้ประกอบด้วยกำลังทั้งที่เดินเท้าและใช้รถยนต์และในรถยนต์คันนั้นชายหนุ่มเชื้อสายจีนฮ่อเจ้าของนามผู้การสมหมายนั่งถือเครื่องรับวิทยุและกล้องส่องทางไกลอำนวยการติดตามอยู่ด้วยตนเองธนุษรู้ว่าในสถานการณ์เช่นนั้นลำเภาและคนของหล่อนไม่สามารถที่จะเข้ามาใกล้ชุดติดตามของ20ได้เพราะภูมิประเทศไม่อำนวย ย่านนั้นเป็นบริเวณที่อยู่อาศัยเต็มไปด้วยบ้านใหญ่น้อยตั้งอยู่ติดติดกันและบนถนนมีผู้คนบางตาคนของ20ก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้เขาด้วยเหตุผลเดียวกันชายร่างสูงผิวคล้ำก้าวเท้าให้เร็วขึ้นทั้งที่หมายของเขาคือบริเวณทางแยกตรงที่ถนนสายนั้นบรรจบกับซุปเปอร์ไฮเวย์ตรงนั้นมีย่านการค้าขนาดย่อมย่อมที่เพิ่งเกิดใหม่เพื่อสนองความต้องการทางอุปโภคบริโภคของชุมชนใหม่แถวนั้นธนุษหวังว่าเมื่อถึงตรงนั้นซึ่งมีผู้คนหนาแน่นกว่า20จะกล้าพอที่จะใกล้เข้ามาอีกและลำเภาคงจะสามารถใกล้ชุดติดตามของ20เข้ามาอีกเช่นเดียวกัน สมหมายยกกล้องส่องทางไกลขึ้นส่องอีกครั้งหนึ่งเขาสนใจโดยเฉพาะในเด็กสาวในเครื่องแต่งกายชุดกีฬานั้นท่าทางของหล่อนสง่าผ่าเผยลำตัวตรงและได้ส่วนหน้าอกของหล่อนไม่มหึมาเหมือนเอื้องคำขาทั้งคู่ยาวและลักษณะบอกว่าแข็งแรงเขาเชื่อว่าหล่อนคงเล่นกีฬาเป็นประจำอย่างแน่นอนขณะนั้นเขาไม่สงสัยแล้วแต่มั่นใจว่าหล่อนเป็นคนหนึ่งใน3หรือ4คนที่กำลังติดตามสะกดรอยดูความเคลื่อนไหวของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเขาจึงสันนิษฐานต่อไปว่าหล่อนคงจะได้รับการอบรมให้รู้จักต่อสู้ป้องกันตัวมาบ้าง เมื่อคิดเช่นนั้นสมหมายก็รู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเหมือนผ่านเข้าไปใกล้กองไฟกองใหญ่เขาหวนระลึกถึงอดีตเมื่อครั้งที่เขารับการอบรมวิชาการก่อการร้ายอยู่ในตะวันออกกลางเขาจำได้ว่าผู้เข้ารับการอบรมนอกจากเด็กหนุ่มอย่างเขาแล้วยังมีเด็กสาวรุ่นราวคราวเดียวกันอยู่หลายสิบคนในการฝึกต่อสู้ด้วยมือเปล่านั้นครูฝึกเคยสั่งให้เขาจับคู่กับเด็กสาวผู้รับการฝึกรุ่นเดียวกันอยู่เสมอๆครูฝึกอธิบายว่าที่ต้องทำเช่นนั้นก็เพื่อให้ผู้รับการฝึกคุ้นเคยกับการที่จะต้องต่อสู้กับเพศตรงกันข้ามสมหมายจำไม่ค่อยจะได้ว่าฝีไม้ลายมือของเด็กสาวเหล่านั้นทัดเทียมหรือเหนือเขาเพียงใด แต่เขาจำได้แม่นยำถึงสัมผัสอันใกล้ชิดเนื้อหนังมังสาที่ตึงและแน่นเพราะวัยสาวและกลิ่นตัวอันน่ารันจวนของเด็กสาวเหล่านั้นเมื่อนึกว่าเด็กสาวในเครื่องแต่งกายชุดกีฬาที่กำลังเดินอยู่เบื้องหน้าอาจจะให้สัมผัสอย่างเดียวกันแก่เขาได้ มือที่กำลังถือกล้องส่องทางไกลก็เกร็งบีบกล้องนั้นอย่างแรงโดยเขาไม่รู้ตัวเขาตัดสินใจเปลี่ยนแผนในทันทีสมหมายชะโงกออกไปหาคนขับรถชี้นิ้วตรงไปเบื้องหน้าแล้วสั่งว่าขับตรงเข้าไปที่ผู้หญิงคนนั้นผู้การต้องการมัน เมื่อรู้สึกตัวว่าเหตุการณ์กำลังผิดปกติรถยนต์คันนั้นก็ถึงตัวหล่อนเสียแล้วประตูรถเปิดออกพร้อมกันทั้งหน้าและหลังยกเว้นตรงคนขับชายสามคนกระโดดออกมาเกือบจะในเวลาเดียวกันลำเภายกมือทั้งสองขึ้นในท่าเตรียมต่อสู้หล่อนถีบสูงตามแบบที่ฝึกมาอย่างหนักและช่ำชองพื้นรองเท้าข้างขวาปะทะกับใบหน้าของชายผู้เคราะห์ร้ายดังสนั่นลำเภาหมุนตัวเข้าไปหาชายคนที่สองพลางฉกเอาด้วยมือขวาซึ่งแบและคว่ำนิ้วเหยียดตรงปลายนิ้วที่เรียวเล็กแต่แข็งปานไม้ทิ่มเข้าไปตรงใต้คางเหนือลูกกระเดือกขณะที่ชายผู้นั้นกำลังม้วนตัวลงไปหาพื้นลำเภาก็หมุนตัวอีกครั้งแต่ไม่ทันหล่อนรู้แต่ว่าชายคนที่สามฉากไปทางด้านหลังของหล่อนด้วยความเร็วอันเหลือเชื่อนายตำรวจสันติบาลสาวรู้สึกสะเทือนอย่างแรงที่ต้นคอใต้ท้ายทอยแสงสว่างสีต่างๆผุดขึ้นตรงหน้าของลำเภาก่อนที่หล่อนจะสิ้นสติลงโดยสิ้นเชิง เหตุเกิดขึ้นห่างจากธนุษเกินกว่าที่เขาจะสามารถมองเห็นชายร่างสูงผิวคล้ำรู้ว่าเหตุการณ์กำลังผันแปรเพราะคนสามคนที่กำลังติดตามเขาอยู่หายออกไปเหมือนปาฏิหาริย์ในทันทีที่รู้สึกผิดสังเกตธนุษก็บ่ายหน้ากลับไปทางเดิมเขาสาวเท้าให้เร็วขึ้นแล้วในที่สุดก็วิ่งธนุษพบบุญหลายเป็นคนแรกเมื่อเห็นสีหน้าของชายหนุ่มผู้นั้นธนุษก็แน่ใจว่าเขาดำเนินแผนผิดพลาดเสียแล้ว หัวหน้าครับ เสียงของบุญหลายเหมือนกำลังร้องไห้ นิโลบลถูกข้างโน้นจับตัวไปครับ การตรวจค้นบริเวณนั้นและบริเวณใกล้เคียงเริ่มขึ้นทันทีก่อนลงมือธนุษประชุมคนทั้งหมดแล้วอธิบายแผนอย่างรวบรัดเขาไม่หวังว่าจะได้ตัวคนของ20อีกแม้แต่คนเดียวเพราะฉะนั้นชายร่างสูงผิวคล้ำจึงกำชับคนของบราโวทั้งหมดมิให้เพ่งเล็งแต่เฉพาะบุคคลแต่ให้ตรวจตราเก็บหรือบันทึกร่องรอยทุกชนิดที่พบในบริเวณนั้นซึ่งน่าเชื่อหรือสงสัยว่าจะมาจากชุดปฏิบัติการของ20ธนุษรู้ดีว่าการปฏิบัติงานของเขาและคนของบราโวที่ยังเหลืออยู่จะทำได้ไม่สะดวกหรือถนัดเพราะทุกคนจำเป็นต้องแสดงว่าตนเป็นคนสามัญที่ไม่มีตำแหน่งหน้าที่ทางราชการแต่ธนุษก็คุ้นเคยกับวิธีทำงานแบบนั้นมาแรมปีพอที่จะรู้และเตือนตนเองได้ว่าไม่ว่าจะเป็นพยานหลักฐานที่น้อยนิดหรือเลื่อนลอยเพียงใด ก็พอที่จะเริ่มต้นภารกิจที่ใหญ่ยิ่งกว่าได้ทั้งนั้น เมื่อกลับเข้าไปในบ้านหลังเล็กอีกครั้งหนึ่งตอนพลบค่ำวันนั้นธนุษก็ต้องยอมรับว่าความเพลียงพล้ำของเขาเป็นไปอย่างราบคาบอย่างน้อยก็ในขณะนั้นชายร่างสูงผิวคล้ำทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นและแลไม่เห็นทางออกขณะนั้นเองเสียงหนึ่งก็ผุดขึ้นในความทรงจำของเขา เป็นเสียงของครูผู้สอนวิชายุทธวิธีและการวางแผน ครูผู้ซึ่งเป็นที่ผูกพันและเคารพที่สุดคนหนึ่งของเขา อย่ายอมรับเป็นอันขาดว่าเราจนตรอกหมาเท่านั้นที่จนตรอกและเราเป็นคนไม่ใช่หมาในขณะที่สถานการณ์คับขันอย่างยิ่ง จนแลดูเหมือนว่าไม่มีทางออกเลยนั้นบางทีอาจจะมีทางออกอยู่แต่เรามัวตื่นขาดสติทุรนทุรายอยู่จึงแลไม่เห็นทางออกนั้นเคยเห็นสัตว์ป่าที่ถูกขังกรงไหมมันวิ่งกระเซาะกระเซิงไปรอบๆกรงเอาหัวชนตรงโน้นแล้วก็ตรงนี้จนจมูกแตกเลือดไหล ทั้งๆที่มีรูโตพอที่จะมุดออกมาได้เพราะฉะนั้นอย่าทำตัวเหมือนสัตว์ป่าถูกขังกรงเมื่อใดที่รู้สึกว่ากำลังจนตรอกและแลไม่เห็นทางออกขอให้รู้ว่าเมื่อนั้นแหละถึงเวลาแล้วที่ควรจะนั่งลงสงบสติอารมณ์และพิจารณาด้วยความเยือกเย็นสุขุมทางออกอาจจะอยู่ตรงหน้าเรานั่นเอง ธนุษสลัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากความคิดคำนึง เอนหลังลงพิงพนักเก้าอี้ในท่าที่สบายที่สุด มือทั้งสองแบหงายโดยมือขวาทับบนมือซ้ายและวางไว้ตามสบายบนตัก ขาทั้งสองทอดออกไปโดยไม่ขืนหรือเกร็งเช่นเดียวกับส่วนอื่นๆของร่างกายตั้งแต่ศีรษะลงไปจนถึงปลายเท้าเมื่อรู้สึกว่าสบายและปลอดโปร่งแล้วเขาก็หยุดคิดถึงเรื่องอื่นอย่างสมบูรณ์เขารู้แต่ว่าตนกำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกอยู่เท่านั้น เมื่อถึงนาทีที่15ธนุษจึงหยุดการทำสมาธิเขารู้สึกเบาทั้งกายและใจเขายังแลไม่เห็นทางออกแต่มีอะไรบางอย่างที่เตือนเขาว่าทางออกอยู่ไม่ไกลนัก ชายร่างสูงผิวคล้ำเริ่มทบทวนความจำของตนใหม่เกือบจะในทันทีธนุษตระหนักว่าความผูกพันและความเป็นห่วงของเขาที่มีต่อลำเภานั้นมีมากกว่าปกติ และนั่นเองที่เป็นต้นเหตุของความตื่นขาดสติและกระวนกระวายที่เกิดแก่เขาถ้าหากว่าเขาจะทำภารกิจนั้นให้สำเร็จลุล่วงไปอย่างเคยเขาจะต้องควบคุมตนเองให้ได้เสียก่อน ความผูกพันและความห่วงใยที่เขามีต่อเด็กสาวผู้นั้นจะต้องไม่เหนือกว่าความผูกพันห่วงใยที่เขาต่อมีเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ธนุษใคร่ครวญแล้วก็สันนิษฐานว่าลำเภาไม่ใช่เป้าหมายหลักของสองศูนย์อย่างแน่นอนตัวเขาเองต่างหากคือเป้าหมายนั้น ลำเภาคงจะถูกจับด้วยเหตุผลเดียวกันกับที่เขาจับเอาคนของสองศูนย์มาเมื่อก่อนหน้านั้น คือเพื่อบีบบังคับเอาข่าวเกี่ยวกับตัวเขาและบราโวถ้าหากว่าข้อสันนิษฐานของเขาถูกต้องลำเภาก็จะยังไม่เผชิญกับอันตรายที่ร้ายแรงถึงชีวิตสองศูนย์คงจะใช้กลบายต่างๆรวมทั้งการทรมานเพื่อบังคับให้หล่อนบอกว่าเขาคือใครมาจากไหนและทำงานเพื่อใครหรือองค์การใดธนุษรู้ว่าผู้ที่ทำงานให้บราโวทุกคนก่อนที่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานสนามจะต้องมีประวัติจำแลงซึ่งบราโวผูกขึ้นใหม่อย่างพิสดารและทุกคนต้องจำให้ได้ขึ้นใจเอาไว้ใช้ในกรณีที่ถูกฝ่ายตรงกันข้ามจับได้และซักถามเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกทรมานเอาความจริงและเพื่อประวิงเวลาประวัติจำแลงสำหรับผู้ทำงานระดับสูงอย่างลำเภาหรือเขานั้นไม่ได้มีชุดเดียวมีถึง3ชุดทุกชุดเป็นประวัติที่แลดูสมจริงและถ้าหากมีการตรวจสอบตามหลักฐานทางราชการก็จะได้รับการยืนยันอย่างแน่นอนที่สำคัญกว่านั้นก็คือหากมีการตรวจสอบหน่วยราชการที่ได้รับการร้องขอให้ตรวจสอบจะแจ้งให้บราโวทราบทันทีว่าใครหรือหน่วยราชการใดเป็นผู้ร้องขอ ธนุษรู้ได้ว่าลำเภาจะต้องได้รับการฝึกอบรมให้รู้ว่าควรจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรเมื่อถูกทรมานให้บอกความจริงเขาเดาเอาว่าในตัวของลำเภาจะต้องมียาพิษร้ายแรงซุกซ่อนอยู่ในรูปของเครื่องใช้ธรรมดาสำหรับใช้สังหารตัวเองในกรณีที่การทรมานเป็นไปอย่างรุนแรงสุดวิสัยที่จะต่อต้านหรือทนได้และเมื่อเดาเช่นนั้นแล้วชายร่างสูงผิวคล้ำก็เผลอตัวภาวนาขออย่าให้ลำเภาต้องใช้ยาพิษขนาดนั้น ในทันทีที่อีกฝ่ายหนึ่งยกหูโทรศัพท์และระบุเลขหมายที่เขาต้องการธนุษบอกอย่างไม่มีพิธีรีตองว่า นี่แดนพูด เขารู้ว่าการใช้โทรศัพท์พูดโดยตรงถึงเสหรืออธิบดีเป็นการละเมิดระเบียบการรักษาความปลอดภัยของบราโวแต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นใด นิเลบนกำลังไม่สบายป่วยเป็นโรคอาหารเป็นพิษ เขาใช้รหัสเดิมที่เคยใช้เมื่อยังปฏิบัติงานอยู่ในราชอาณาจักรลาวหมอไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่จึงจะหายและมาทำงานได้ขอให้ผู้จัดการพิจารณาส่งใครมาทำงานแทนสักระยะหนึ่งก่อน คุณนั่นแหละรักษาการแทนไปก่อน เสียงของอีกฝ่ายหนึ่งบอกความกังวลที่ผู้พูดพยายามซ่อนเร้นไว้ ผมไม่แน่ใจนักว่าหมอที่เชียงใหม่จะเก่งพอจะรักษานิโลบลให้หายเป็นปกติได้เร็ววันพรุ่งนี้หมอของบริษัทจะเดินทางมาเชียงใหม่จะถึงโดยบดท.เที่ยวบินที่100เวลา 8:30 น.และจะพักอยู่ที่โรงแรมรินคำห้องหมายเลข280คุณไปพบหมอและพาไปดูอาการของแกด้วย ถ้าหากแกให้ผมรักษาการแทนคุณนิโลบล ธนุษกล่าวต่อหลังจากที่จดตัวเลขที่ต้องการลงบนกระดาษแล้ว ผมจำเป็นที่จะต้องขอรู้ด้วยว่ามีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับตัวอย่างของที่แกส่งมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วบ้างหรือเปล่า ถ้ามีผมจะฝากไปกับหมอเสียงของอีกฝ่ายหนึ่งยังเครียดประโยคที่ตามมาทำให้ธนุษถึงกับต้องเม้มริมฝีปากเพื่อข่มอารมณ์ปฏิกิริยา แดนคุณต้องรู้นะว่างานของนิโลบลสำคัญแค่ไหนระวังรักษาการแทนระวังอย่าให้ขาดตกบกพร่องได้ธนุษเดินออกจากชุมสายโทรศัพท์ทางไกลแห่งนั้นด้วยความรู้สึกไม่ผ่องใสเขารู้ว่าได้พลาดไปแล้วแต่เขาไม่ได้คาดหมายว่าเสจะเตือนเขาด้วยประโยคนั้นประโยคที่เขาไม่เคยได้ยินเลยตั้งแต่เริ่มอาชีพที่เต็มไปด้วยภยันตรายนั้นเป็นต้นมา บทที่30ลำเภารู้สึกตัวและพอขยับกายก็รู้สึกปวดที่ท้ายทอยอย่างแรงจนเกือบจะหลุดปากร้องออกมาดังๆ หล่อนกัดฟันต่อสู้กับความปวด เมื่อรู้สึกว่ามันบรรเทาลงหล่อนก็ขยับกายอีกครั้งหนึ่งคราวนี้หล่อนจึงรู้สึกว่าหล่อนกำลังนอนตะแคงเหยียดยาวอยู่ทั้งมือและเท้าถูกมัดไว้แน่นจนชาปากของหล่อนถูกปิดแน่นด้วยวัสดุอย่างหนึ่งซึ่งลำเภาสันนิษฐานว่าคงเป็นปลาสเตอร์ปิดแผลขนาดใหญ่นายตำรวจสันติบาลสาวเพ่งมองฝ่าความมืดรอบตัวแต่ไม่สามารถจะแลเห็นอะไร หล่อนพยายามงอเข่าและรู้สึกว่าเข่าสัมผัสทันทีกับความแข็งกระด้างของไม้กระดานเมื่อขยับตัวอีกเพียงเล็กน้อยลำเผาก็รู้สึกต่อไปอีกว่าเบื้องหลังของหล่อนก็มีไม้กระดานวางอยู่เช่นเดียวกัน ระยะระหว่างกระดานทั้งหน้าและหลังมันใกล้ตัวหล่อนเสียจนลำเผาเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้และแน่ใจว่ากระดานต้องไม่ใช่ฝาเรือนหล่อนกำลังถูกหนีบอยู่โดยกระดานสองแผ่น ในทันทีที่นายตำรวจสาวสันนิษฐานว่าตนกำลังถูกขังอยู่ในหีบไม้ใบหนึ่งนั่นเองลำเผาได้ยินเสียงคนพูดมาจากภายนอกเสียงนั้นเป็นเสียงผู้ชายและเบาจนเกือบไม่ได้ยินถนัดว่ากำลังพูดอะไรลำเผาก็รู้ได้ว่าความตระหนักว่าชายผู้นั้นกำลังบอกใครอีกคนหนึ่งว่า ศพของเตี่ยผมครับแกป่วยเป็นโรคปอดตายที่โรงพยาบาลสวนดอกเมื่อคืนนี้เองผมจะเอาไปตั้งสวดที่เชียงรายแล้วก็เอาไปฝังที่ห่วงซุยที่แม่จันนี่ครับผมมีใบมรณบัตรมาด้วย อีกครู่ต่อมาลำเผาได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของรถคันที่บรรทุกหีบศพของหล่อนดังขึ้นครั้นแล้วจากอาการเคลื่อนไหวของรถยนต์คันนั้นนายตำรวจสาวก็รู้ว่าหล่อนกำลังถูกนำตัวเดินทางต่อไป นายตำรวจสันติบาลสาวเดาเอาว่าหล่อนกำลังอยู่บนถนนสายหนึ่งซึ่งทอดจากเชียงใหม่ไปเชียงรายและน่าจะเป็นสายที่ผ่านอำเภอดอยสะเก็ดและเวียงป่าเป้าเพราะเป็นเส้นทางที่สะดวกและใกล้กว่าที่จะไปโดยผ่านลำปางงาวและพะเยา แต่ที่ลำเผาไม่เข้าใจก็คือเหตุใดสองศูนย์จึงจับเป็นหล่อนเอาไว้เป็นเฉลยแล้วลงทุนลงแรงนำตัวหล่อนออกมาจากเชียงใหม่ไม่ว่าจุดหมายปลายทางจะเป็นเชียงรายหรือไม่ก็ตามทำไมสองศูนย์จึงไม่เพียงแต่สอบปากคำหล่อนเพื่อให้ได้ความจริงว่าหล่อนกำลังทำงานให้ผู้ใดหรือองค์การใดแล้วก็กำจัดหล่อนเสียการปล่อยให้หล่อนมีชีวิตอยู่ต่อไปนั้นยิ่งนานเท่าใดโอกาสที่หล่อนจะล่วงรู้เรื่องของสองศูนย์ก็ยิ่งจะมากขึ้นเท่านั้นหล่อนจะเป็นอันตรายแก่สองศูนย์มากขึ้นทุกขณะ นายร้อยตำรวจเอกสาวเม้มริมฝีปากและกัดฟันข่มความปวดที่ท้ายทอยซึ่งเกิดขึ้นตามจังหวะการเคลื่อนไหวของรถยนต์คันนั้นหล่อนพยายามนึกทบทวนคำสอนของครูอาจารย์วิชายุทธวิธี โดยเฉพาะที่ว่าด้วยการปฏิบัติเมื่อตกเป็นเฉลยลำเผาจำได้แม่นยำว่าครูอาจารย์ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเมื่อถูกจับเป็นเฉลยต้องคิดหนีและเอาตัวรอดให้ได้ในโอกาสแรกเพราะความเป็นเฉลยนั้นยิ่งยืดเยื้อยาวนานเท่าใดจะยิ่งทำให้ขวัญหรือกำลังใจของผู้ถูกจับตกต่ำลงเท่านั้นและศัตรูจะสามารถจะใช้สภาพนั้นให้เป็นประโยชน์ได้อย่างลึกซึ้งและกว้างขวางลำเผาคิดถึงครูอาจารย์ผู้สอนวิชานั้นแล้วอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า ถ้าครูอาจารย์เหล่านั้นได้มาเห็นหล่อนในลักษณะการเช่นนั้นในขณะที่หล่อนกำลังถูกมัดปากมือและเท้าและถูกขังเอาไว้ในโลงศพคนเหล่านั้นจะแนะนำว่ากระไรจะให้หล่อนคิดหลบหนีอย่างไรครั้นแล้วลำเภาก็คิดถึงชายร่างสูงผิวคล้ำผู้ซึ่งเป็นต้นเหตุทำให้หล่อนต้องกลายเป็นเชลยธนุชจะรู้หรือไม่ว่าหล่อนไม่เพียงแต่จะกลายเป็นนักโทษเท่านั้นแต่ยังกำลังถูกนำตัวให้ห่างออกไปจากความช่วยเหลือของเขาและของบราโวด้วย และถ้าสมมุติว่าธนุชรู้เขาจะช่วยหล่อนหรือไม่ลำเภาไม่แน่ใจนักว่าเขาจะห่วงใยหล่อนหรือไม่เพียงใดจากชีวประวัติของเขาที่หล่อนได้ศึกษามาดูเหมือนว่าธนุชจะเป็นคนที่เยือกเย็นจนแทบจะโหดเหี้ยม แต่ก็น่าประหลาดที่ปรากฏว่าผู้ร่วมงานกับธนุชทุกคนแสดงความจงรักภักดีในตัวชายร่างสูงผิวคล้ำผู้นั้นอย่างปราศจากเงื่อนไข ลำเภาอยากจะสรุปว่าเขาคงไม่ปล่อยหล่อนตามยถากรรมแต่คงจะพยายามช่วยหล่อนไม่โดยวิธีใดก็วิธีหนึ่งเมื่อคิดเช่นนั้นแล้วนายตำรวจสันติบาลสาวก็ตำหนิตนเองที่ฟุ้งซ่านไม่ใส่ใจในปัญหาเฉพาะหน้าดังที่ควรจะกระทำลำเภาหยุดคิดถึงอนาคตที่ไกลเกินไปแล้วก็เริ่มวางแผนที่จะช่วยตัวเองในวินาทีแรกที่มีโอกาส ธนุชใช้นิ้วเคาะที่ประตูห้องหมายเลข280แล้วก็ยืนคอยให้ผู้ที่อยู่ในห้องพินิจดูเขาโดยผ่านรูเล็กบานประตูนั้นอีกอึดใจต่อมาเขาได้ยินเสียงลูกบิดประตูหมุนและบานประตูก็เปิดกว้างออกพอให้เขาผ่านเข้าไปได้ เส เขาอุทานออกมาเมื่อเห็นหน้าผู้ที่อยู่ภายในห้องถนัด ธนุชมิได้เตรียมตัวที่จะพบกับอดีตนายพลผู้บัญชาการรบนอกเครื่องแบบหรืออธิบดีของบราโวและในทันทีที่เห็นหน้าอดีตเพื่อนร่วมสมรภูมิผู้สูงอาวุโสกว่าธนุชก็ตระหนักในความสำคัญของภารกิจที่เขากำลังปฏิบัติอยู่ หรือความสำคัญของนายร้อยตำรวจเอกหญิงลำเภาสายสัตทุนธนุชใช้เวลาต่อมาจากนั้นร่วม2 ชั่วโมงรายงานเหตุการณ์ที่เป็นมาและเกิดขึ้นให้อธิบดีฟังอย่างละเอียดเพราะก่อนหน้านั้นเขายังไม่มีโอกาสที่จะรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรหรือโดยวิธีอื่นใดให้อีกฝ่ายหนึ่งทราบนอกจากการสนทนาทางโทรศัพท์ซึ่งต้องกระทำด้วยการใช้รหัสอย่างคลุมเครือเพียงครั้งเดียวตลอดเวลาที่เขารายงานนั้นอธิบดีหรือเสนิ่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจโดยไม่ท้วงติงหรือออกความเห็นยกเว้นบางตอนเมื่อต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเท่านั้น เมื่อธนุชรายงานจบแล้วผู้บังคับบัญชาสูงสุดของบราโวรินน้ำลงในแก้วส่งให้เขาแล้วจึงบอกช้าๆด้วยประโยคที่ธนุชคาดไม่ถึงว่า ธนุชตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผมจะมอบสถานีเอ็กซเรย์ให้ขึ้นอยู่ในความบังคับบัญชาของคุณโดยสมบูรณ์แต่ทั้งนี้โดยมีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องเต็มใจที่จะทำงานกับเราในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไม่ใช่ในฐานะคู่สัญญาจ้างอีกต่อไป สถานีเอ็กซเรย์นั้นคือสำนักงานสาขาของบราโวประจำภาคเหนือซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่การมอบสถานีนั้นให้อยู่ในความบังคับบัญชาของธนุษหมายความว่าเขาสามารถที่จะสั่งใช้เจ้าหน้าที่ตลอดจนเครื่องมือเครื่องใช้ของสถานีนั้นได้อย่างเต็มที่และถ้าปรากฏว่ากำลังคนหรือเครื่องมือเครื่องใช้ที่สถานีมีไม่เพียงพอแก่ความจำเป็นหรือความต้องการธนุษยังอาจจะร้องขอให้บราโวสนับสนุนเพิ่มเติมได้อีกด้วย เสครับนี่หมายความว่า20มีความสำคัญสำหรับบราโวอย่างมากใช่ไหมครับธนุษอดถามไม่ได้ทั้งที่รู้ว่าเป็นคำถามที่ชายผู้สูงอายุกว่าไม่ชอบและไม่จำเป็นต้องตอบ ถูกแล้วธนุษ อีกฝ่ายหนึ่งพยักหน้าอย่างครุ่นคิด เราเชื่อว่า20ไม่ได้เป็นแต่เพียงกลุ่มอาชญากรธรรมดาเท่านั้นแต่อาจจะเป็นกองกำลังถืออาวุธที่มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองซึ่งอาศัยยาเสพติดฝิ่นมอร์ฟีนเฮโรอีนและแม้กระทั่งกัญชาเป็นทุนธนุษจ้องมองผู้ที่เคยบังคับบัญชาเขาในสนามรบด้วยสายตาแสดงความเหลือเชื่อเขาเคยเผชิญกับศัตรูมาอย่างโชกโชนทั้งนอกและในสนามรบเคยทำหน้าที่ตอบโต้จารกรรมและต้องต่อสู้กับเล่ห์เหลี่ยมอันลึกซึ้งและแยบยลของข่ายงานจารกรรมต่างประเทศในเมืองไทยแต่เขาไม่เคยนึกจะได้ยินว่ามีอาชญากรถืออาวุธซึ่งใช้ยาเสพติดเป็นทุนรอนและมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองมันฟังดูเหมือนนิยายมากกว่าที่จะเป็นเรื่องจริงดูเหมือนว่าอธิบดีจะอ่านความรู้สึกของเขาออกเพราะได้พูดต่อไปว่า ถูกแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเรื่องมันพิลึกกึกกือจนไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงแต่เราก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงแต่จากประมวลพฤติการของ20จนถึงขณะนี้และพฤติการของพ่อค้าและนักการเมืองที่ต้องสงสัยและเราจับตาติดตามดูความเคลื่อนไหวอยู่ที่ประชุมสภาป้องกันราชอาณาจักรตั้งข้อสังเกตว่าการที่นักการเมืองบางคนมีเงินแจกพรรคพวกเป็นจำนวนมหาศาลโดยไม่ปรากฏว่าได้ประกอบอาชีพอะไรแน่นอนที่จะทำกำไรให้ได้มากถึงเพียงนั้นอาจเป็นเพราะได้รับความสนับสนุนจากพ่อค้ายาเสพติดและการที่พ่อค้ายาเสพติดบางรายสามารถดำเนินธุรกิจที่ผิดกฎหมายอยู่ได้อย่างลอยนวลโดยเราไม่สามารถจะแตะต้องเขาได้ก็เพราะเขามีองค์กรถืออาวุธคอยคุ้มครองป้องกันอยู่ สมมุติว่า20คือองค์กรถืออาวุธที่ว่านี้ อธิบดีหยุดเว้นระยะในตาของเขาเลื่อนลอยเมื่อพูดต่อ คุณก็รู้ใช่ไหมธนุษว่าเมืองไทยของเรานี่น่ะแสนจะอุดมสมบูรณ์ถึงจะมีคนจนคนไร้งานอยู่บ้างแต่โอกาสที่จะเงยหน้าอ้าปากกับเขาได้ก็ยังมีอยู่ไม่น้อยเพราะความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองและถึงแม้ว่าจะมีโจรผู้ร้ายแต่ถ้าเทียบกับบ้านเมืองอื่นเขาเราก็ยังสงบสุขน่าอยู่กว่าเขามากปัญหาของเมืองไทยมันอยู่ตรงที่เรามีคนหิวคนตะกละอยู่แยะ คนไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอมิหนำซ้ำยังหน้าด้านด้วย คนพวกนี้ให้เท่าไรก็รับหมดและถ้าไม่ให้มันก็ออกล่าเอาเองได้หนึ่งจะเอาสองได้สองจะเอาสี่ไม่มีที่สิ้นสุด คนพวกนี้เมื่อได้นั่งเมืองมันก็เห็นเมืองเป็นที่หากินเห็นตำแหน่งหน้าที่เป็นเครื่องตักตวงผลประโยชน์ให้แก่ตัวมันเองและพรรคพวกญาติมิตรคนพวกนี้แหละที่แบมือรับเงินของพ่อค้าโดยไม่แยแสว่าเงินมันไหลออกจากรูไหนขอให้เป็นเงินและมีแยะแยะเป็นเอาทั้งนั้น ทั้งให้พ่อค้ามิจฉาชีพและเห็นช่องทางที่ทำเงินให้มากยิ่งขึ้นไปอีกโดยวิธีเอาเงินต่อเงิน มันไม่รู้หรอกหรือรู้มันก็ไม่แคร์ว่าเงินที่มันรับจากพ่อค้าทีละแสนสองแสนหรือล้านสองล้านนั้นได้มาจากการผลาญชีวิตของลูกหลานของมันเองและคุณรู้ไหมธนุษถ้าหากว่านักการเมืองและข้าราชการเมืองไทยยังแบมือรับเงินกันอยู่อย่างนี้ในอัตราที่รู้เห็นกันอยู่ในขณะนี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเมืองไทยจะเป็นของคุณและของผมก็แต่ในชื่อเท่านั้น ธนุษนิ่งฟังอย่างดุษณีความเหลือเชื่อจางหายไปจากความรู้สึกของเขาแล้วเขารู้ว่าเสกำลังพูดด้วยอารมณ์แต่เรื่องที่พูดเป็นความจริงและออกมาจากใจจริงทั้งสิ้นเขาไม่ได้อยู่ห่างไกลเหตุการณ์เสียจนไม่รู้ว่าขบวนการกินเมืองในประเทศไทยนั้นกำลังระเริงในความสมบูรณ์พูนสุขส่วนตัว ที่ได้จากการขายตำแหน่งหน้าที่และขายตัวเพียงใดแต่ธนุษต้องยอมรับว่าเขาไม่ได้นึกเลยไปถึงข้อเท็จจริงที่ว่าขบวนการเหล่านั้นอาจจะอาศัยทั้งยาเสพติดและอาวุธสงครามอำนวยความสะดวกในการกินเมือง ผมอยากจะพูดให้คุณฟังตั้งแต่วันที่เราพบกันในกรุงเทพ อีกฝ่ายหนึ่งพูดต่อท่าทางของเขาแสดงความเหน็ดเหนื่อย แต่ผมยังไม่มีพยานหลักฐานอะไรที่จะยืนยันความเชื่อของผมจนกระทั่งถึงบัดนี้ผมมีแต่ความสงสัยเท่านั้นเหมือนกับหลายครั้งที่เคยมีระหว่างที่เราทำงานด้วยกันอยู่นอกประเทศ และอีกอย่างหนึ่งผมเห็นคุณกำลังเหนื่อยและอาจจะล้าจากงานที่คุณเพิ่งจะทำเสร็จจึงตัดสินใจไม่กวนคุณ เสครับ เสียงของธนุษบอกความตัดสินใจ ผมยินดีที่จะรับงานชิ้นนี้ไว้ในฐานะเจ้าหน้าที่ของบราโวและขอขอบพระคุณเสที่กรุณาไว้วางใจ มอบสถานีเอ็กซเรย์ให้อยู่ในบังคับบัญชาของผม ชายร่างสูงผิวคล้ำเอื้อมมือไปรับมือของอธิบดีที่ยื่นให้เขาและบีบโดยแรงพลางกล่าวต่อ แต่ผมก็มีเงื่อนไขเหมือนกันนะครับเส เงื่อนไขของผมคือก่อนที่จะรับคำสั่งปฏิบัติงานอื่นใดทั้งหมดผมขอถือว่าการติดตามหาตัวนิโลบลเป็นภารกิจแรกที่จะต้องปฏิบัติให้เสร็จสิ้นก่อน เมื่อคุณไปถึงสถานีเอ็กซเรย์ อดีตนายพลแห่งกองทัพบกบอกรอยยิ้มปรากฏขึ้นเป็นครั้งแรกในการสนทนาวันนั้น คุณจะพบคำสั่งคอยคุณอยู่ที่นั่นนอกจากคำสั่งแต่งตั้งคุณเป็นหัวหน้าสถานีแล้วในบันทึกสั่งการที่แนบมาคุณจะพบคำสั่งให้ปฏิบัติภารกิจ แรกที่เราต้องการให้คุณปฏิบัติโดยเร็วก็คือสืบหาและเอาตัวลำเภากลับคืนมาโดยปลอดภัยและให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่ธนุชจะกลับออกมาจากห้องนั้นอธิบดีเดินตามมาส่งเขาจนถึงประตูห้องและกล่าวกับเขาเป็นประโยคสุดท้ายว่า ธนุชผมขอบอกตรงๆว่าผมร้อนใจมากเกี่ยวกับลำเภาผมยังไม่เคยบอกคุณเลยว่าพ่อของเขาฝากเขาไว้กับผมเมื่อก่อนตายและผมถือว่าเขาคือลูกสาวแท้ๆของผมคนหนึ่ง เมื่อพ้นจากห้องนั้นออกมาแล้วธนุชจึงเริ่มรู้สึกว่าเขาร้อนใจไม่น้อยไปกว่าอธิบดี